แบบว่าดึงดูดอะไรนักหนานะ
มึง
สไตล์สไตล์แบด
มึงพูดทำไมเนี่ย
มีกัญชาอยู่เต็มแบกแบก
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
แบบนี้ก็จะจะปีแดน
อลองโซ่ไม่สาวเยอะนะเว้ยเนื้อหอมนะเว้ยเดี๋ยวเนี้ย
อืม
รออะไรถึงว่าทำไมน้ำหอมหมดบ้านเลยจะควร
อืม
ตายเลยโทษที อืมเธอ
เวอร์ ชาแนลของแกลอนโลโก้มันเอาก็เอาไปอะ
ว่าอยู่แม่งหายหมดเลยเชี่ยไม่ถุง
ใช่เวอร์ซาเช่ฉันก็ไม่มี
เออเฮ้ยตายเลย
ก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยแม่ง
สงสัยต้องไปซื้อทเวลพัทแทนแล้วอ่ะในเซเว่น <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียดายอ่ะ
การแนวกันมา <laughs> มันคือเหี้ยอะไรวะ คืออะไรวะน่ะ ไม่แล้วคือ กูต้องตีอันไหนวะไอ้โจเอล
อ่าพาร์ทพาร์ทบี สีเขียวๆอ่ะเออ
บีเหรอ
ใครโดนตำรวจไล่บอกนะฉันอยากคัดออฟมาเหมือนกัน
พาร์ทพาร์ทบีพาร์ทบีสีฟ้าไอเวน
<laughs>
เอาเหรอฟ้าตัว
สะใจน่ะโอ้โหแม่งโดนชน
มันมันตีทีเดียวได้เลยใช่ป่ะ
เออทีละอันเดียวอ่ะแล้วแต่ทีละอันทีละสองอัน
กูว่านะไอ้แค่ตอนที่ซูซูเมลชนเสร็จแล้วกูไปชนตามซูตำรวจแม่งน่าจะอารมณ์แบบ
ด้านดีกว่า
เฮ้ยแปลก
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดพูด
แปลกๆนะ
แปลกนะมันเป็นอะไรวะ
แบบรถสีน้ำเงินน่ะ
แต่ต้องย้อมรถดำแล้วบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวฉันออกเอาวอแบบ
เฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันจอดรถได้เหรอวะเดี๋ยวลองดูดิทำไมประตูมันเป็นงั้นนะ เดี๋ยวดิ ไม่ได้เหรอเหี้ยได้เท่สัส จอดในนี้ก็ได้หลังโบสถ์ที่เดิมเรา
โอเคโอเคแล้วลองอย่าล้าหาอะไร เสียงดังอ่ะ
เออฉัน
ไม่ไม่
ฉันถามมาแล้วนะมันบอกว่ามันยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ไอเด็ก
อ๋อโอเคไม่เป็นไรช่างมัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ใช่ใช่มันบอกว่าถ้ามันเป็นแล้วมัน
นายเออลองลองโซ่เอาเอาสูตรฉันไปดีกว่าเดี๋ยวฉันเปิดกล่องในรถฉันแล้วก็เอาไปจุนในรถนายน่ะ
โทรมา เออลองลองพีที
โอเค ได้เลยได้เลย
เพราะปลายมันวิ่งประมาณสองห้าศูนย์ สองหกศูนย์อ่ะ
อืมฉันชอบอ่าต้นพุ่งไหมต้นมันพุ่งไหม
กล่องจูนแต่ก่อนฉันหาไม่ได้ใช่ไหมไปแจกจ่ายหมดเลยใช่ไหม
นิดนึงดีกว่าต้นอ่ะนิดนึงแต่ว่าเบรกไม่ค่อยอยู่เลย
อืมโอเคก็ก็ยังดี
เพราะว่าปลายเออเบรกมันไม่ค่อยแบบเท่าไหร่น่ะแต่ปลายได้อยู่
ได้เลย
ฉันใช้สำหรับวิ่งนอกเมืองอ่ะ
เบรกเบรก หายละ อืมฉันสำหรับเหินนะมันได้ปะวะ
ต้องโซ่ตีพาร์ทอยู่ปะเนี่ย
กูกำลังจะเคลียร์ของอยู่กำลังจะตี
นายเอานายลองไปปรับเปลี่ยนดูก็ได้นะ
อืมลองดู เมลโซเมลอยากได้ปะ
ลองสูตรนี้ไปก่อน
เมล
ได้เลยพวก
เอ้ยเอ้ยโปลิเซียเราวิ่งเข้าไป
เออ ที่เรื่องความเร็วเออวิ่งไปไหน
วิ่งเข้าไปล็อกเกอร์
อะไรนะ
เกอร์เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงกวาวอนเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วกวาวอนแป๊บนึง
มา
เนี่ยตำรวจโดนต่อย ตำรวจโดนต่อย
แล้วกับ
จะได้
แรงก็ยังรีที่แรงยังเหลือเลยเว้ยนะ
วันนี้ฉันอาจจะไปเร็วหน่อยพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ฉันจะมาไวอะ
เฮ้ยถ้าหน้ายิงยาวแม่ง
ไปสรุปไปนานเลยนี่
จริง
ปั๊มแม่งเติมไม่ได้
สรุปมีดตีไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เป็นไงไม่ได้ใช่ไหม
ว่าวน่ะใช่
เออไม่เป็นไรเอาใหม่
คุ้มค่าเหนื่อยฉันละไม่เป็นไร เราทำใหม่ได้นะวันหนึ่งสองวันก็ได้แล้ว
ตี เออตีออกมาจะได้
ใช่ ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะว่ามันจะติดหรือไม่ติดอ่ะ
ใช่ใช่ ให้เราได้ลองก็คุ้มแล้ว
อืมใช่
ก็ทำงานข่าวกันนะออกวอลก่อน
อะไรพวก
เดอะรอสมันโทรมาบอกว่ามันอยากขายโคเคนให้เราอ่ะ
รับกับมันเหรอ
เออเรามัน
เออรับก็แล้วก็ไปส่งต่อ
โอ้ยทำทำอะไรอยู่วะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยฉันฉันได้แค่อันเดียวเองว่ะไอ้โลโก้ ห่วยแม่ เวน
อยู่ไหนล่ะทำอะไรอ่ะ
อ๋อฉันเหรอฉันหยุดอยู่ตู้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปรับพวก เด็กเราฉันมาลุงนะ ฉันกำลังจะตีระเบิด
ไอ้มันอะไรวะอันเดียวนี่คือ part เดียว part เราก็
เออรออะไรอ่ะ
โหดูหี
โคตรหีเลยเออแต่ไอ้เหี้ยระเบิดยังติดคุย ยังดีไอ้เหี้ย เออ
มันเก็บหมดแล้ว
เออเดี๋ยวเก็บก่อน
กูเป็นไงมีคนทักมาปะ
ตู้ละลกอีกอะเหี้ยใครแม่ง
เอ้ยลุงไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ฮูด
ที่อยู่หลังคา
อ๋อตอนนี้ ใครอยู่วอลบ้างวะ
กูยืนเงียบอยู่บนหลังคาข้างบน
เอ้ยยืนเงียน ช้าเลยเนี่ยสาวๆเงียนหน่อยไหมล่ะ
จุกรู
เนี่ยสาวๆมาแกล้งเงียนหน่อยละมั้งให้ตายเถอะ
อะไรของพวกแกวะ ชาวพาไปตีระเบิดแบบนึงนะหกพาร์ทเจ็ดพาร์ท
แต่พวก
เออเออไอ้คีคีเคลียร์ของในบ้านหน่อยดิ
พาร์ทเชว่าต้องตีทีละอันวะตีห้าอันแม่งแตกยับ
เออ ใช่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 ที่ร้านดีกว่าวะ ไม่ไหววะไม่งั้นไม่คุ้มเลยอะ
กูโพสต์น้องเฮียเหงาเลย
เอางั้นเลยเหรอลุง
เออเหงา
ลุงดังนะไอ้เหี้ย <laughs> เจ้าเด็กลุงดังแล้วเมื่อคืนอ่ะ
<laughs>
อุ้ยเหี้ยอันนี้ดังจริง นี่ดังเข้าหูเลยอ่ะ
เออโหจะแตก
<laughs> แม่งเอ้ย
เออใครมีธุระอะไรให้ไปคัดออฟมาบอกได้นะ ฉันพร้อมที่จะไปคัดออฟเลย
ตำรวจตำรวจแม่งเริ่มแปลกๆแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยคันเหี้ยที่แม่งทุกรอบเลยนะไอ้สัส
เอ้ยมีมีลูกระเบิดอ่ะ เว้ยได้เก็บไว้ก่อนดิ
เหี้ยตีพาร์ทแบบ
เกียจทำงานแล้ววะ ไปหาคุยปะลุงขี้เกียจวะ
ไปหาคุยอะไรอ่ะ
เกียจงานร้านขี้เกียจงานบ้านอะ
นั่นก็ไม่ได้งัดอยู่แล้วฉันก็ว่างนะ
ก็ยังเจอน้องหัวเขียวเด็กเสิร์ฟ
คุยปะ
ไปไหนล่ะ
ในร้านวานิลา
คุยปะ
ฮะ
ทักทายกัน
ไปหา
หาอะไรล่ะ
เหมือนเดิมอะ
ไปดิไปรถใครอ่ะ
เจ้าของหางสาริมทรัพย์คันเดิมเลย
อ๋อ
สามคนเหมือนเดิม บาเลสบอกเหงาอ่ะ
<laughs> ไอ <laughs> อลอนโซ่อยู่เปล่าอ่ะ
มันอยู่ข้างในบ้านเราเอามา
เอ้ย
เราเรารอหน้าบ้าน
เรา ลอนโซ่ปะเราไปทำหน้าที่ของเราต่อดีกว่า
รอหน้าบ้าน
สานต่อเจตนารมณ์เมื่อคืน
ได้ได้ เราเป็นเรื่องที่เก็บระเบิดกัน
ตรีแมนอะ
อ่า
นั่นไงแตกเลยเชี่ย
ไอ้ยนายพวกนายเข้ามาเปลี่ยนชุดกันด้วยเดี๋ย
แต่หมดเลยเหรอ
ดิฉันไปร้านเสื้อผ้าเลย
ตอนนี้ระเบิด
ร้านเสื้อผ้ารีวิวเลย
ตอนนี้ระเบิดที่บ้านมีสิบลูกอะไอ้เก้าลูกกันละ
ใจเย็นน้องชายฉันอยู่ล็อกเกอร์
ไว้ก่อน
พาฉันไป พาฉันไปใส่ชุดหนูสุภาพหน่อยสิลอนโซ่
เดี๋ยวไปทีเดียวไปด้วยกันเลย
ไปเลย ไปเดี๋ยวกันเลยพร้อมกันเลยไป ฉันฉันเซลไว้ละ
เอ้ยงั้นลุงไปเจอกันกะลาดเลย
ชุดหล่อ
เออไปเจอกันกะลาดเลยรถฉันเก็บก่อนรถลุงด้วย
เอ้ยพาฉันไปหาชุดหล่อใส่บ้างเซ่
เอาดีเอาดีไป
ไปกะลาดเลยกะลาดปะรถเก็บก่อนไหม
ได้ได้ได้
กลัวหาย
เห็นว่าแกหล่อแล้วฉันอยากจะหล่อบ้างนะ
เจอกันกะลาดใหม่
เอ้ยมันเป็นไม่มีปัญหา
ไปรถคันยาวอลอนโซ่คันเดิมเวลาคันที่เรา
เออเอาสิ
เดิมกันเดิมกันเดิมกันเดิมฮัม
พาไปอ่ะ
เร็วก็เร็ว
วี่ฮัมวี่ยาวอ่ะ
งั้นอย่างนี้เราเจอกันกาลาดแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน
เออโอเคโอเค
แล้วค่อยออกไปตามล่า
กระดาษนะเอ้ยไปกระดาษที่เดิมนะกระดาษที่เราเจออ่าไอ้นั่น
กะลาดไหน
กาลาดกาลาดกาลาดบ้านแดงอะนะ
กระดาษ
กะลาเกากะลาเกากะลาเกา
เออ เออ หาบ้านไหนอะ
สองแปดครับ
ลุงเป็นโพลิเซีย
ใช่เป็นโพลิเซียปลอมตัวมา
อืม
จะมาพังทลายบ้าน
โดนบุหรี่จี้ตูดนายใช่ไหม
บ้าบอล้อเล่นนะจะเห็นมันคุยกันเนี่ยฉันก็เลยคุยตามเอาบ้าง
ฉันจะบิดตูด อ๋อโอเคครับสองแปด
สองแปดหกสิบหนึ่ง
แปดบวกหนึ่งอ่ะ สองเก้าอ่ะสองแปดห้าให้ตายเถอะ
เจ็ดพัทติดสามว่ะระเบิด
ไม่เป็นไรชิวๆไปทำชิว
อลองโซมอร์แกน ชิวๆไป
ๆอืม ใช่ก็เป็นคนชิวๆอ่ะทำอะไรก็ชิวๆอ่ะขนาดยึดก็ยังชิวๆอุ้ย แทงโกโปรใช่ป่าวะ
ใช่ <coughs>
ไม่เดือดร้อนมันยืนเก๊กอะ
ล้อเหรอเอ้ยเข้าไปทักทายหน่อยเดี๋ยววะ
เก๊กกักอะ
ถ่ายร่วมมิตรไว้
โอ้ยกูเห็นเราเป็นเซลล์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูยังเบื่อเลย
เอ้ยเราเป็นเซลล์นี่หว่า
โอ้ยไม่เอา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 
ไม่เอา
ฉันเบิกรถก่อน
อ่าฮะ
เอ้ย เดี๋ยวเจอเสื้อผ้าพวก
โอ้
ฉันได้
โอรามิโก
ทำเป็นไม่รู้ว่ามีตำรวจขับตามแล้วผมก็
อู ลามิโก
สวัสดีครับ
ไม่มีของในตัวผมก็ขับไป
สวัสดีนายชื่ออะไรอะ
สวัสดี
เรื่อย
มิโก้
ด็อกแมน
ๆเขาจะจับผมได้ไหม
ฮะ
ชื่อโบหรือเปล่า
ได้
ใช่แล้วโบเป็นหมาครับ
อ๋อโบ
น่าจะชื่อโบรอะ
สวัสดีครับ
เหรอ
สวัสดีโบ
โอ้
สวัสดีครับ
แมน
ให้ตายเออสวัสดีพวกโอเคงั้นเอา
ผมชื่อโบโบจอจัดครับผม
อืมเอานายเบิกก่อน เลยพวกมิโก้
Yo what's up โบจอนจัด
โย่ what's up
Yo what's up เนี่ย
อ่า
what's up what's up what's up what's
เอ๊ะ
เอา
up
We are gangster.
เอาเอา
Yo yo yo
เออเออ
Yeah, we are gangster.
อ่า we are together
เอ้ย
เอาเฮ้ยเฮียตักอะไรกัน
ไปนู่นแล้วไอ้เขาบอกเราไปล่าเห็นไหมน่ะ
<laughs>
ชิโน่ด้วย
เมื่อไหร่เราจะได้รถไว้ ไอ้เหี้ยชมรมคนนอนดึกอีกแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งเนี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเฮ้ยพรุ่งนี้ว่างวันหยุดลุง
คุยกูไม่เคยหยุดเว้ยกูทำงานทุกวันนี้อ่ะ
ไปเจอกันโบ
กูนี่อยากขยันเนี่ย
ไปร้านเสื้อผ้าก่อนเอ้ย
โอ้ล่ะ
เสื้อผ้านี้เลยใกล้ๆเลย
กูตอนเนี้ยเดี๋ยวตอนเนี้ยโพลิเซียน่าจะอยู่อ่ะเดี๋ยวไปหาถ่ายรูปโพลิเซียผู้หญิงดีกว่า
ได้ได้ได้ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน เอาละวะ
ซินยอริต้าโพลิเซีย
ไอ้ไปซ่อมรถก่อนเหรอซ่อมรถก่อนได้พวก
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนก็ได้พวก
อ้าวอ่า
เอาไง
เอายังไง
เอาไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เปลี่ยนเสร็จก็ลุยเลยไง
เมื่อวานจำไม่ได้ว่าลอนโซ่เมื่อวานจะเจอมะยมที่ร้านนี้นะเว้ยแกจำได้หรือเปล่าร้านเสื้อผ้า
เออ ไอ้ฉันพาไปถ่ายรูป แล้วพิงเกตอะ
คุยทำไมรถมันยาววะก็ไม่ค่อยได้ยินคนนั่งหน้าเลยว่ะ
เอาตะโกนดิได้ยินไหม
ตะโกนลง
ตะโกนอยู่เนี่ยได้ยิน
ได้ไหมลุง
เออ เออได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
เอ้ย
เนี่ยกูตอนเนี้ยตอนเนี้ยลุงอะจับพวงมาลัยไอ้ตรงโขนบาร์รถแล้วก็เนี่ยโน้เนี่ย
ฉันไม่ค่อยอยากตะโกนเลย
เออ
เนี่ยจริงๆ
เอ้ย ลุง
เฮียลุงไม่เอา
ลุงหรือว่าสุภาพไง
ไอ้เฮียเออแล้วบอกสุภาพ
เฮ้ยลุงต้องสุภาพ
เอ้ยที่หมาย
หมดคำซิว่าวเลยเฮีย
สวัสดีครับเป็นใครอยู่ในร้านหรือเปล่า
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถุงมืออยู่ไหนวะ
Hola amigo สวัสดีพวก
เอ้ย
โอล่ามิโก้ฉันต้องมาหาชุดที่สุภาพสุภาพในการใส่แล้ววันนี้
โอลา พี่ชายพี่ชายรู้ไหมว่าถุงมือแมวมันคืออันไหนอ่ะ
ถุงมือแมวเหรอ
ใช่แล้วนี่
ไม่รู้เลย
นายต้องเลื่อนดูสิให้ตาย
โอ้นี่ผมเลื่อนจะหมดร้านแล้วนี่
กระเป๋าแมวพวกอยู่ไหนกระเป๋าเอ้ยกระเป๋าอะไรน่ะ
ใช่เหรอ
ก็ใส่กระเป๋าอะไรวะน่ะ หมีเหรอ หมีอยู่ไหนอ่ะเป๋าหมี
ไม่มีไม่มีใช่ไหมเซยังไม่เจอเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอวะ
เฮ้ยแต่มันต้องมีดิ
ไม่มีวะมันน่าจะอยู่กับชุดนะผมว่าถ้างั้น
ใช่เหรอแต่ฉันยังเห็นเขาเขาใส่อยู่นะ
มันไม่มันอยู่กับเกาะ อยู่กับเกาะหรือเปล่า
เกาะอ๋อเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนเกาะดู
เออให้ตายเลย
เกาะใช่ไหมเตอร์เกาะ
อยากได้ชุดสุภาพอะชุดไหนสุภาพบ้างอะแนะนำหน่อยซิพวก
นะลุง เอาสิลุงแต่งแบบว่าหล่อๆหน่อยได้
ทรงไหนดีอะ
ลุงเหรอลุงต้องทรงไหนดีวะแป๊บนึงคิดก่อนเออนี่ก็ได้อะเท่อยู่
ทรงลุง อย่างเงี้ยไม่เท่เลย
อืม
ไม่มีวะ
ขายาวดิลุง
ที่มองเห็นเหรอ
พี่เห็นพี่เห็นเสื้อเกาะมันลงไหลลงมา
ขายาวขายาวอันไหนอะ
ขายาวแบบผมก็ได้ลุงไม่
ไม่มีไม่มี
เลขอะไร
ก็เอ่อแป๊บนึงเดี๋ยว
มันมีไม่ใช่หรอจำ
เนี่ย
ดู
ได้นี่
ไม่มี
เอ้ยไอ้นี่มาเสื้อข้างในปะ
อ๋อเออว่ะเสื้อในใช่ใช่เดี๋ยวลองดู
เออกางเกงกางเกงเท่าไหร่วะ
เออเดี๋ยวฉันไปห้องพีเคแล้วนึง
อืมกางเกงเจ็ดสิบสอง
เอ้ยล็อกรถไว้หรือเปล่าวะ แม่งล็อกไว้ด้วย
ลุงกางเกงเจ็ดสองแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปปลดล็อกก่อน
อ่า
เดี๋ยวฉันปลดล็อกให้
โอเคยืมแป๊บนึง
จะบอกล็อกอะบอก
ไปเอา ร่างเด็กก่อน
คุณพี่พี่สุดหล่อจะไปไหนกันนี่
เดี๋ยวเลย
แต่งตัวไปไหนกันหรือเปล่า
ฉันว่าจะไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของฉันยัง
อ๋อ อืมใช่
อ๋อ
ไง
โอเคครับโอเคครับ
ธุรกิจถ่ายรูปกับหญิงไปเรื่อยๆอะถ่ายรูปกับพวกซินยออะ
สุดยอดไปเลยธุรกิจนี้น่าสนใจดี
ไอเวรเอ้ย
เว้ยเลยยืมกุญแจหน่อย
ใช่ แต่แต่มันจะโดนตีนอ่ะดิ
โอ้สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวฉันมาฉันไปเอาเอากุญแจอะไร
สิบเก้าหกสิบเก้า
ได้ได้ได้
โอ้ยบอกเด็กเก็บร้านด้วยนะเก็บร้านด้วยร้านสกปรกไปหมดแล้ว
อืมจริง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  ไปเลยบอก
ไม่เจอไวเซ
เอ้ยผิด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 
ไม่เจอไม่เจอ
ผิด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 
อืมไม่เจอมันอยู่ไหนวะ
ไม่มีว่ะ
ฉันกระเป๋า
ผมเคยเห็นอะแต่จำไม่ได้แล้วอะ
หกสองสอง
ไม่มีไม่มีนี่หาครบทุกอันแล้ว ช่างแม่งก่อนแล้วกัน
<laughs> มันไม่มีจริงเหรอ
ไม่เจอผมไม่เจอเลย
เฮ้ยแต่ทำไมวันนั้น
แล้วทำไมกางเกงกูมันเกินมาอย่างนี้วะ กูต้องใส่กางเกงอะไรไม่ให้มันเกินวะ
โอเคบอก
จริงขาสั้นนะ
เหรอ
ไม่ตายเลยวันนั้นฉันยังเห็นเจ๊เอ่อแท็กซี่เขายังมาใส่อยู่เลยอะ
แต่เจ๊บาร์ก็ใส่แต่ผมงงว่าทำไมผมไม่เจอ
อันนี้นี่ลุงเม็กซิกันเปล่าวะ
ไหนลุงโอ้โหไม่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 ว่ะ
เหรอลุงหา
อันนั้นมันแปลกๆโอ้โห
ไม่ไม่ลุงหาอยู่ลุงหานี่นะ
กางเกงลุงมันแปลกๆว่ะแมวแมวเสื้อนี้แมว
เหรอ เองบอกเจ็ดสิบสองอ่ะเวยเนี่ย
เปลี่ยนสีสิ สีไข่อะ
เกินไหมข้างหน้าเกินไหมเซดูให้หน่อยดิ
เม็กซิกันมันต้องสีไข่เออมันต้องนี้เ
ได้ไหมล่ะ ได้ไหม
ไม่อะ
แล้ว
ไม่
ออ
เสื้อเสื้อโอเคป่ะ
ไม่เนาะ
แต่เสื้อไม่โอเคเสื้อ
ไม่เกิน
ชัวร์นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ทำไมอ่ะเอาอะไรดีอ่ะ
หาที่มันรู้ๆหน่อย เออหูยเมื่อกี้ป๋าเลยนะ
เหี้ย
ใช่เหรอเนี่ยเหรอ
ป๋าเลยชี่เลยอะเออรออะไรอ่ะ
แขนทะลุอ่ะข้างหลัง
เออแขนทะลุอ่ะ
เออ
สีอะไรดีอะพวก
ไหนไหนพี่
เอาให้เขารู้ว่าเราเออ
ยกมือยกมือก่อนยกมือก่อน
ถ้ามันจะเข้าจริงๆมันก็ต้องเป็นสีขาวอะเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาสีเมื่อกี้ดิ
เอ้ยทรงป่า
อืมเออเออสีนี้เข้ากับ
ยกอยู่วะ
อ่
ผ้าโพกหัว
ยกอยู่
า
เออนายเปลี่ยนเสื้อข้างในด้วย
นี่หายไหม
ข้างในอ่ะ
เออแล้วก็เปลี่ยนแขนด้วยแขนขาดอะ
อ่าหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายไหม อ๋อกูไปเลือกแขนศูนย์เมื่อกี้
<laughs>
มามาได้ละเจอกันพี่ชายเจอกันพี่ชายสุดหล่อ
เออเจอกันมิโก้โอเค adiós พวก
เจอกันครับ
เจอกันมิโก้
เอฟ ลุงใส่อะไรลุงใส่เกาะ
ขาเกินว่ะ
ไม่รู้ว่าหาเสื้อในใส่อยู่เนี่ย
ไหน
มึงดูดิ
หาที่มันแบบไม่ซ้อนอะ
ข้างไหนข้าง
เออหายาก
เนี่ย
หน้าข้างหลัง
หน่อย
ซ้ายเนี่ย
นิดเดียวพี่ไม่เป็นไรหรอก
เหรอไม่เป็นไรจริงเหรอ
โอ้ยังแทบไม่เห็นเลย
อันนึง ใส่แว่นก่อน
อ๋อนี่นี่ลุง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 ไม่ต้องละลุงไปหาอันที่มันไม่มีนี่มันไม่มีเออเนี่ยไปเบรกเบรกเบรก
เอาใส่แว่นก่อน ต้อง
แล้วก็ไปเปลี่ยนแขนเปลี่ยนแขนเปลี่ยนแขน มันจะได้เห็นข้างในหน่อยเออโชว์ข้างในหน่อย
อ๋อเออว่ะ
เออใช่ใช่แว่นแบบไอ้แว่นเคโรโลอ่ะ
เออต้องงี้
มันขาดอยู่มันขาดอยู่
แว่น
ขาดตรงไหนอ่ะ
มัน หน้าอกอะดิ ตรงสร้อยอะตรงสร้อยตัวทีอะมันขาดอะ ลงเปลี่ยนไปช้าๆเดี๋ยวผมดูให้ ว่านี่ขาดหนักเลย
ไม่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อ่าโอเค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 ละโอเคละ
ฉันไม่จะเปลี่ยนหมวกด้วยนะ
นี่
อืมนายคนเป็นหมวกว่ะอ้าวไม่เด็กหน้าเด็ก
น่ารักไหมครับ
เอ้ยเปล่าเลย
อืมฉันกระเป๋าสองหกหกเอ้ยหกสองสอง
อันเนี้ยนะ
อ๋อฉันรู้
เอาล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แว่น
หมวกมันต้องไปเปลี่ยนอีกที่หนึงอะนะ
เอ้ยเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าลุงลุงลุงเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เอารองเท้าอะไรพวก
อ่ารองเท้าแบบหรูๆหน่อยอะรองเท้าแบบผมอะ
อย่างงั้นอ่ะ
มันต้องเปลี่ยนสีรองเท้าอะรองรองเท้าลุงแม่งไอ้นี่แบบวะ
สีอะไรดีอะ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวฉันดูให้ ไหนดูดิลุงเปลี่ยนกัน อืมอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เออเออเมื่อกี้โคตรเข้ากับธีมเลย
นี่นะ
สีเมื่อกี้แหละสีเมื่อกี้เข้ากับธีมสุดแล้ว
จัดไป
เออนั่นแหละ
เอาล่ะไปดูหมวกต่อ
โคตรหล่อเลยว่ะเฮ้ย
อ่า
เย้เสียเสียเสียเลยชี้
อ่าหมวกฉันหายไปแล้วอะฉันไม่ต้องใส่แล้วอะนะ
อ้าว
โอเคแบบนี้แหละหล่อแล้วอะ
อืมแล้วก็ใส่ตอนไหนหน้ากากทาโก้เหรอ
ได้เลย
เอ้ยใครข้อความมาวะ นี่มายมเหรอ งานเสร็จแล้วแรงลี อ๋อใช่
ลายไหนดีวะพวก
ป่านเล็กต้องหาหมวกสักหน่อยนะ
เอาแม่ง
ต่างหูหน่อยก็ได้อะ
เก่ง
แต่ชุดชุดไหนแม่งก็เข้านะเข้าธีมเดียว เออกางเกง
ก็กางเกงสีดำหรือสีสีวะ
เออ อืมสีเทามันก็สวยอะถ้าสีเทาอะมันจะเข้ากับหมวกนายนะแต่ถ้าสีขาวเออสีเดี๋ยวนะขอดูสีขาวเมื่อกี้หน่อยดิ เออเออเออเอ้ย ต้องเปลี่ยนรองเท้าว่ะ
สีดำหรือนี้
เออสีเทาดีกว่า ใช่
เนี่ยนะ
อืมอืมมันจะเข้ากับหมวกนายอะ
จะเปลี่ยนรองเท้า
ใช่ต้องเปลี่ยนรองเท้า
ที่อยากใส่นั่นไหนชอบเนี่ยชอบคู่นี้
เออนะอู้นายชอบเหมือนฉันเลยว่ะ
ดูพอ
ฉันนึกว่าใคร ฉันนึกว่าใครมางัดแถวบ้าน
สีอะไรดีวะ
อืมเออสีเทาสีเทาสีเทาเข้า
จริงสีเทา
ใช่สีเทาเข้ากว่า นายก็จะเป็นธีมพวกขาวดำขาวดำเทาอ่ะ
รถโซ่แล้วแว่นเหรอพวก เอาแว่นไหนดีวะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันไปดูกัน เฮ้ย <laughs> โคตรเท่มีกระเป๋าหมีด้วยว่ะ
เว้ยน่ารักชะมัด
เอ้ย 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 เด็ก
ว่าไง
ฉันเปิดดูแอปในทวิตมีคน hurt หนึ่งอัตราว่ะไอ้เหี้ย
มีอะไรนะ
มีคน
อะไรจะขอยรอบ
โปรเจ็บอ่ะ
แกเงียบอ่ะอยู่ดีลำคอพังปะเนี่ย
ไหนดูหน่อยดิ
ไม่ไม่เพิ่งเข้าบ้านงัดมามีคนนี้มีคนในนี่มีคนมีคน hurt มีคน hurt
อ๋อ
ไม่เอาเหี้ยแล้ววันแดกกับเบียร์
ลุงใจเย็นๆสิ
อันไหน
เอาเอาลุงลุงเลื่อนไปอันแรกๆดิเมื่อกี้ผมเคยเห็นเหมือนจะเห็นอยู่อันแรกๆเลย
นี่ไหม
แป๊บนึงนะอ่าลองถัดไปเรื่อยๆช้าๆนะ ช้าๆสิ
เดี๋ยวฉันงัดให้ห้าสิบแรง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน แต่ลุงต้องใส่หมวกว่ะเอ้ยนี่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 
ฉันช่วยงานแป๊บนึงฉันขอไปซื้อที่งานก่อน
อันเมื่อกี้โคตรเท่อะแล้วก็อันแรกอะอันแรกสุดอะเท่
เอาเลย
อันเนี้ยเหรอ
อืมใช่มันดูเสีย ไม่ก็เอาแบบว่าเบาๆก็เล็กๆหน่อยเออ
ก็ห้าสิบแรงสักตีสองตีสาม
นี่ไหม
เออเล็กๆหน่อยก็ยังดี
คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยว เฮ้ยเหลือแรงไว้ห้าสิบไปซัดตอนเช้าต่อ ตื่นมาไม่มีอะไรทำอีก
ไม่เอาดีกว่าไปใส่หมวกอะหมวกอยู่ไหนฮะ หมวกอยู่ไหนอะเด็ก ก็ใส่เป๋าหมีมาว่าเว
อืม น่ารักก็ล่ะฝั่งหมี
น่ารักวันล่าเข้ามา
สาวๆได้ชอบอ่ะ ถอดได้ถอดได้นี่ โคตรเปรี้ยว
จะให้ใส่เป๋าหมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอลามิโก
จริงลุง
สวัสดีพวก
แย่แล้วอะ
นายชื่ออะไรอะมิโก
ทำอะไรอยู่วะตอนนี้พวกแก
เอาหมวกไหนดีวะพวก
ชื่ออะไรนะพวก
เอ้ยร้านเสื้อผ้า
ไม่แค่เปลี่ยนเล่นเฉย
อะไร
อยู่ร้านเสื้อผ้ากัน
ๆแค่ใส่ถุงมือเฉย
เป๊กเชน
ทำอะไรอยู่
อืมฉันชื่อลอนโซนะมิโก
เออเปลี่ยนเสื้อผ้าไง
เอ้ยหมวกอันนี้ได้บอกว่าลอนโซ่
ยินดีที่ได้รู้จัก
ได้ได้โอ้โคตรได้เลย
ซ่อมแบบซ่อมรถแป๊บนึง
งั้นฉันไม่รบกวนการแต่งตัวนายแล้วล่ะโอเค
ลอนโซ่หมวกไหนดีอะ
เนี่ยลุงได้ได้สีเทา
เอาไว้เจอกันพวก Adios
เออสีนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เข้ากับเสื้อไหม
ไม่ใจเรื่อง
เออเออมันต้องบอกเสียเลย
เนี่ย
เออ
เออ
นี่แหละนี่แหละ
รอเช้าก่อนไหม
สีสีเมื่อกี้เข้าทีมสุดแล้ว
สีเทาแม่เนี่ย
เออ
โอเคจะออกล่าตอนคืน
สีเทาก็โอเคเข้ากันหนวดดีอะ
จริงจริง
อันนี้ใส่ยางอะไรดีวะ
กินอะไรมันแปลกๆวะ
รถอะ
ฟูเสียเวน
ขนาด
ให้ตาย
ไอเอ็กอะ
ไปไปเสีย
จริงไม่รู้เลย
เดี๋ยวถึงเป่าแป๊บนะ
สปอร์ตเนี่ย
เฮียน่ารักเกิน โหน่ารักจัด
เออแต่มันน่ารักใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไงทรงฉันได้ป่ะลอนโซ่ดูซิ
เออมันต้องงี้ดูว่าเสีย โอ้โหเฮีย
เฮียบุรีเฟกคนแก่จัดตอนเนี้ย ที่ยังงัดเข้าบ้านกูพลาดไปแล้วสี่รอบ
ไป
เวน
ซ่อมรถก่อน
ได้เลย
เอาละ ได้เวลา
เราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
กี่โมงเนี่ยมาพวกมึงได้เหี้ย
เหลือเม็ดเลยไม่ปลูกชิวๆอ่ะ หมดบ้านเลย
หมดบ้านแล้วมั้ง
เดี๋ยวรบกวนเสียซ่อมรถให้ผมหน่อยนะครับ
ได้เลย
ฉันงัดโซนโซนในตรงพีดีงัด
โอราบิโก้
สุดแล้วจะไปเลยเหรอหรือว่า
เก็บตังค์กับเสียข้าง
ก็แต่งรถเสร็จฉันอะไรไปแล้ว
เสียเรียก
ไปเลยนะ
ได้เลยฉันเรียกเฮด
ใช่แล้ว
ว่าชวนยิงนั่นหน่อยไม่ไหวแล้ว
อืม
เรียบร้อยครับ
เซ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 นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากมิโก้ adiós พวก
adiós นะมิโก้ใช่
แกมาถึงร่างฉันอยู่ดีเนี่ย
สักครู่เข้า
ต้องงี้ต้องงี้ป่าเล็ดต้องงี้
เราจะได้วันที่ไหน